ร,รถขันหน้าขับทิ้งระยะมากๆในขณะที่ถนนด้านหน้าโลกงทำให้เสียพื้นผิวจราจรและหากหลายๆคนปฏิบัติเช่นนี้จะก่อให้เกิดผลกระทบต่อการใช้รถใช้ถนนการขับทิ้งระยะมากๆมีผลเสียมากกว่าที่คิด เมื่อคุณขับรถทิ้รงระยะมากๆรถคันหลังจะพยายามแซงคุณขึ้นไปโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุจากการเฉี่ยวชนก็จะมากขึ้นหากเกิดอุบัติเหตุกับรถขนาดใหญ่ความเสียหายก็ย่อมมากเกินกว่าที่คิดอุบัติเหตุจากการแซงซ้ายอุบัติเหตุบนท้องถนน80%เกิดจากพฤติกรรมของคนใช้รถใช้ถนนที่ไม่ถูกต้องเป็นอุบัติเหตุจากการแซงซ้ายถึง11.9% เรามาดูกันไหมว่าทำไมถึงห้ามแซงสายเพราะในระยะห่างที่เหมาะสมช่วยให้คนขับขี่สามารถมองเห็นรถทางซ้ายและทางขวาได้อย่างชัดเจนแต่ในระยะที่รถขับเข้าไปใกล้ขันหน้ามากขึ้นจะทําให้เกิดจุดอับสายตาระยะการมองเห็นโดยเฉพาะทางซ้ายจะลดลงจนมองแทบไม่เห็นรถด้านหน้าทางซ้ายได้เลยมุมอมองที่จะทําให้เห็นมากที่สุด จะอยู่ทางขวาของคนขับการแสงขึ้นหน้าทางขวาจะปลอดภัยมากกว่าทางซ้ายหากผู้ขับขี่พยายามปรับมุมให้เห็นทางซ้ายชัดขึ้นโดยการขับเบียดทางจราจรด้าน้ายจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุกับรถที่จอดอยู่ไหลทางได้การแสงสายยังผิดพรบรจราจรปี2522 หมวด2อาตรา45ท้ามีให้ผู้ขับขี่ขับแซงซ้ายเพื่อขึ้นหน้ารถคันอื่นด้านซ้ายแล้วทำไมยังมีผู้ขับขี่ทิ้งระยะมากๆอยู่อีกบางคนโทรศัพท์ขณะขับขี่บางคน,น,งค,นคิดว่าใช้ความเร็วเหมาะสมแล้วบางคนที่เลื่อนที่นั่งติดพวงมาลัยไม่มองกระจกหลังและบางคน มองหาเส้นทางโดยขาดความระมัดระวังการนั่งแบบชิพดพวงมาลัยทำให้กระจกมองหลังอยู่ชิดระดับสายตาเมื่อมองไม่สะดวกบางคนก็จะเลือกที่จะไม่มองโดยไม่รู้ว่ามีรถตามหลังอยู่โดยเฉพาะบางคนที่มีรูปร่างไม่สูงต้องนั่งชิดเข้ามาหาภูงมาลัยเพื่อให้ขาเหยียบถึงเบรกและคันเร่งและเพื่อให้เห็นกระจังหน้าชัดเจนขึ้นทำให้มุมมองกระจหลัง เกินกว่า45องศาจากระดับสายตาต้องเงยศีสษะทุกครั้งเพื่อมองกระจกหลังเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่นั่งในลักษณะปกติปรับเบาให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมลำตัวห่างจากพวงมาลัยในระดับที่พอดีวิธีการแก้ไขคือปรับเบาให้สูงขึ้นกรณีที่มองเห็นรถที่ขับตามาแต่ไม่สนใจรถคิดว่าใช้ความเร็วได้เหมาะสมแล้วบางคน คิดว่าใช้ความเร็วตามกฎหมายกําหนดแล้วจะไม่สนใจรถคันอื่นว่าจะรีบแค่ไหนทําให้หลายคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ต้องเดือดร้อนกันทั่วหน้ารีบเดินทางไปสมัครงานต้องไปให้ทันเที่ยวบินเจ็บป่วยรีบไปโรงพยาบาลหรือมีคนเจ็บในรถหรือภรรยาปวดท้องใกล้คลอดสถิติตํารวจจราจรทําคลอดบนท้องถนนกว่า107รายต่อปีจราจรไทยสถิติการทําคลอดมากที่สุดในโลก แล้วเราควรทำอย่างไรในฐานะผู้ขับขี่กรณีที่เราวิ่งอยู่ช่องทางขวาสุดหรือช่องทางกลางเมื่อมีรถตามมาให้เรารีบเร่งความเร็วขึ้นไปเพื่อลดช่องว่างด้านหน้าให้อยู่ในระยะที่เหมาะสมกับความเร็วเมื่อเร่งความเร็วขึ้นเมื่อรู้สึกว่าใช้ความเร็วเกินควบคุมให้ใช้วิธีให้สัญญาณแล้วจึงหลบเข้าช่องทางสายด้วยความเร็วที่เหมาะสมหรือถ้าคุณ เป็นคนขับรถตามหลังรถคันที่ทิ้งระยะรถคันอื่นที่ขับตามมาจะไม่ทราบสาเหตุควรจะเปิดไฟกระพริบเตือนอย่างสุภาพหากรถคันหน้าไม่หลบทางควรให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายเพื่อเปลี่ยนช่องทางเพื่อรถคันถัดจากคุณจะได้ทราบสาเหตุและปฏิบัติเช่นเดียวกับคุณ การขับช้าขวางเส้นทางผิดพรบจราจรมาตรา35รถที่มีความเร็วต่ำกว่ารถคันอื่นต้องขับรถให้ใกล้กับขอบทางเดินรถด้านซ้ายเท่าที่จะกระทำได้เพียงเอื่ออาทรกันสักนิดเพื่อสังคมของเราก็จะน่าอยู่ตลอดไปความเอื้ออาทรง่ายๆเพียงเริ่มที่ตัวคุณ